สวัสดีครับที่เห็นเป็นโปรเจคเตอร์พกพายี่ห้อ XGODY นะครับเป็น Portable Smart Projector ซึ่งเขามีขาตั้งมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาตั้งคล้ายๆขาตั้งกล้องนะ สามารถที่จะตั้งแล้วก็หมุนไปกลับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับสำหรับคุณสมบัติตัวนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ คุณสมบัติค่อนข้างดีเลยสเปคแรงนะครับ สเปคของเขาก็เขียนไว้ด้านข้างตามนี้จะเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็โปรเจคเตอร์ ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ต่อ หนึ่ง สามารถที่จะบิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ กลับหน้าหลังได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะเล่นวิดีโอจากที่มาได้ หนึ่งแสน ที่มานะครับ เข้าใจว่าตรงนี้คงเป็นพวกแอปต่างๆ แล้วก็พวกเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi หก ซึ่งเป็นคลื่น Wi-Fi ห้า กิกแล้วนะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ โมดูลต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธได้ อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งจะเป็น Auto Keystone พวกปรับคางหมู ปรับมุมอะไรพวกนี้เป็น auto นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวนี้ให้ชม เป็นโปรเจคเตอร์ที่วางขายใหม่นะครับ เป็นรุ่น Gimball ห้า mini นะครับ ข้อมูลของเขาก็ตามนี้นะครับ เป็น XGODY Gimbal ห้า mini นะครับ เป็น แอล อี ดี Projector Projector Multimedia นะครับ สามารถที่จะเล่นหนังเล่นวิดีโอจากที่มาหลาย ๆ ที่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเชื่อมต่อเน็ตได้ก็สามารถเปิดแอปบนอินเทอร์เน็ตเปิด YouTube เล่นฉายขึ้นผนังได้เลยนะครับ ขนาดเล็กมาก สังเกตมือผมนะ เหมาะกับการพกพานะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเล็ก ๆ พกพาง่าย สามารถที่จะใส่กระเป๋าผ้าได้เลยนะครับ เนี่ยเล็กๆเล็กกว่าที่ผมเคยใช้งานอีกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับมุมแบบนี้ได้ ปรับไปปรับมาได้ กลับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ได้เลยครับ ด้านนี้ก็ได้ หรือจะกลับไปด้านนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะของโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ สามารถที่จะฉายขึ้นผนังวางตั้งพื้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งก็ได้ สามารถพับได้ไปมา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านบนนะ สังเกตง่ายๆ ด้านบนจะมีช่องระบายอากาศนะครับ เป็นยี่ห้อ XGODY นะครับ X G O D Y ตัวนี้บอกว่าให้ระวังสายตาด้วย ด้านหลังครับจะมีช่องเสียบสายไฟเป็นแบบสองขานะครับ คล้ายๆกับ Apple ที วี นะครับ ทรงนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มเปิดนะครับ มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง น่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ต่อออกไปด้านนอกนะครับ มี ยู เอส บี port เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของรีโมทนะครับ เอาไว้รับสัญญาณ อาร์ เอฟ ไอ ดี จากรีโมทนะ ตรงนี้ด้านหลังมีตะแกรงเข้าใจว่าลมน่าจะออกมาด้านหลังเพื่อระบายอากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นตาข่ายพลาสติกคล้ายๆตาข่ายนะ ตรงนี้คล้ายๆจะเป็นลำโพงนะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวมาทดสอบกัน ด้านหน้าตรงนี้หมุน หมุนมือนะครับ สามารถที่จะหมุนมือได้ระดับหนึ่ง เข้าใจว่าตรงเนี้ยจะเป็นโฟกัสหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบกัน ติดฟิล์มมาให้ด้วย ด้านหน้าตรงนี้คิดว่าเป็นลมเข้านะครับ แล้วออกด้านหลัง ตรงนี้ด้านข้าง ข้างขวาเขียนว่า XGODY Smart Projector เป็นรุ่น Gimbal ห้า mini นะครับ สามารถที่จะรับไฟ เก้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสอง แอมป์ ตัวนี้เป็นไฟบ้านนะครับ แล้วก็เป็นหลอด แอล อี ดี เป็นสินค้าจากจีนเช่นเดิมนะครับ เขามีขาตั้งแถมมาให้ด้วยนะครับ คุณสามารถวางไว้แบบนี้ก็ได้ หรือใส่ขาตั้งแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนมุมมองปรับได้นะครับ พอใส่ขาตั้งแล้วก็จะอยู่ท่านี้นะครับ คล้ายๆกับเครื่องฉายหนังเลย ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้เพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องกระดาษที่อยู่ในกล่องใหญ่นะครับ ตัวกล่องเล็กเนี่ยข้างในก็น่าจะเป็นสายไฟนะครับ มีสายไฟเป็นปลั๊กขากลมนะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นตัวเสียบกับโปรเจคเตอร์จะเป็น เก้าสิบ องศา ซึ่งดีมากออกแบบมาได้ดีนะครับ ไม่กินพื้นที่ด้วย ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะหาปลั๊กดีๆหน่อยมาใช้งาน เพราะว่าเป็นขาเกาหลีนะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มาแล้ว แล้วก็มีรีโมทครับ ตัวรีโมทก็คล้ายๆกับยี่ห้ออื่นๆ ใช้งานได้ดีมีเมาส์ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคู่มือครับ Smart Home Projector เป็น Quick Installation Guide แล้วก็วิธีใช้งานเป็นภาพสีด้วยนะ มีส่วนประกอบชัดเจนนะครับ โอ้โห ดูสวย เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ละส่วนบอกส่วนประกอบไว้ทั้งหมดเลย ลมเข้าด้านหน้าออกด้านหลังนะครับ Power Interface แล้วก็ส่วนอื่นๆตามนี้นะครับ มี Head Jack ด้วย การใช้งานแอป Switch the Application ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นแอปที่อยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดขึ้นมา ควรจะต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ เขาติดตั้งมาให้แล้วนะ มีแอปค่อนข้างเยอะเลย สามารถตั้งค่าตามคู่มือได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวแล้วก็ทำวิธีการตั้งค่าให้ตามลำดับนะครับ สวยมากๆ แล้วก็ดูง่ายด้วยครับ แต่ละหน้าดูชัดเจนดีนะครับ รีโมทที่ให้มาจะต้องใส่ถ่านด้วยนะครับ เขายังไม่มีแบตเตอรี่ตัวนี้มาให้ ใช้ถ่านขนาด สาม เอ นะครับ ผมก็จะเอาถ่านชาร์จที่ผมมีมาใส่ การใช้งานก็ทั่วๆไปครับ สามารถที่จะบังคับด้วยรีโมทได้นะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้วก็ต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์แล้วขึ้นไฟสีแดงนะครับ เตรียมพร้อมเปิดเครื่องนะ เปิดเครื่องโดยการกดปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัดลมหมุนแล้วนะครับ ลมออกมาตรงนี้ ไฟเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินครับ มี สมาร์ทโปรเจคเตอร์ขึ้นบนผนังนะครับ ก็จะขึ้นโลโก้ XGODY ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือการต้องปรับโฟกัสตรงนี้ต้องหมุนปรับโฟกัสบริเวณนี้ด้วยนะครับ เขาจะไม่ได้โฟกัสอัตโนมัตินะ แต่จะมีการปรับคางหมูอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าคุณจะต้องหมุนปรับโฟกัสด้วยมือเองเหมือนหลายๆรุ่นนะ ก็ดูโอเคดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟในห้องผมสว่างก็จะเห็นได้ไม่ชัด จุดดำๆที่อยู่บนจอก็คือเป็นหัวน็อตนะครับ ผนังของผมมีน็อตอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวผมจะปิดไฟนิดนึงนะ พอปิดไฟแล้วก็รู้สึกว่าแสงชัดเจนดีนะครับ เข้มใช้ได้ แต่ความละเอียดก็น่าจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ นี่คือเมนูของเขา วันและเวลายังไม่ถูกซิงก์กับอินเทอร์เน็ตนะครับ จะยังไม่ตรงนะ วิธีการตั้งค่าใช้งานโปรเจคเตอร์ XGODY ก็สามารถเข้ามาที่เมนูต่างๆได้เลยนะครับ อันดับแรกที่ผมจะตั้งค่าก็คือเข้ามาที่ Setting ครับ Setting ตรงนี้ก็ ตั้งค่า Network ครับ เขาเป็นไอคอนต่างๆ ดูง่ายนะครับ การเข้าถึงก็เข้าถึงแต่ละปุ่มได้เลย Network Setting ตั้งค่า Wi-Fi ครับ จะมีตั้งค่า Wi-Fi Setting กับ Hotspot Setting ด้วยนะ ผมตั้งค่า Wi-Fi การตั้งค่า Wi-Fi ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้ ผมก็จะเชื่อมต่อตัวแรกเลย MacMan ห้า นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รหัส Wi-Fi ทั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่เป็นสีเขียวครับ โอเค ตอนนี้ก็ดูเหมือนกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่า เชื่อมต่อแล้ว เขาถามว่าต้องการจะอัปเดตออนไลน์หรือเปล่านะครับ มี new version ก็กดโอเคเลยก็แล้วกันครับ ปล่อยให้เขาอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตไปนะครับ แล้วก็อัปเดต now ด้วย ต้องการอัปเดตผมก็จะอัปเดต Touch Screen ตัวนี้ อัปเดตครับ เร็วดี โอ้โห Wi-Fi ห้า จิกเนี่ยเร็วมากๆนะครับ แล้วก็การทำงานของเขาค่อนข้างเร็ว รู้สึกว่าโหลดแป๊บเดียวแล้ว install นะครับ ใช้ได้เลย รู้สึกให้สเปคมาแรงพอสมควร เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนแล้วกันครับ กด back ออกมาก่อนนะครับ เช็คอัปเดตนิดนึงครับ เขาบอกว่ามี new version projector ผมขออนุญาตดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะ น่าจะทำให้เมนูสวยกว่านี้ เนื่องจากว่าโปรเจคเตอร์เชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า กิกนะครับ ฉะนั้นการดาวน์โหลดก็จะเร็ว หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็อัปเดตเลยครับ เรียบร้อยครับ เขาถามว่าต้องการ reboot หรือเปล่า อัปเดตเสร็จแล้วก็ reboot ได้เลยครับ Yes นะครับ ถัดจากนั้นเข้ามาตั้งค่าต่อครับ มาที่ การตั้งค่า Network ซึ่งผมตั้งค่าไปแล้ว ถัดมาบลูทูธครับ คุณสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อลำโพงเพิ่มเติมได้เพื่อให้เสียงเพราะขึ้นนะครับ สามารถที่จะเชื่อมบลูทูธเขา search เจอบลูทูธที่อยู่ข้างๆแถวนี้นะครับ ก็ back ออกไปก่อน ถัดมาภาษาครับ ลองเปลี่ยนภาษานะ ลองหาภาษาไทยครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว โอเค มีภาษาไทยด้วย ส่วนคีย์บอร์ดนะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดเดิม โอเคอยู่แล้ว เมนูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วครับ ตั้งค่าอื่นๆ ปรับใช้การตั้งค่าคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้ปรับการตั้งค่ามาดูการตั้งค่ามีอะไรบ้าง มีการตั้งค่าแอปต่างๆนะครับ การอัปเกรดออนไลน์อะไรพวกนี้น่าจะเป็นค่าของแอปพลิเคชัน อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับ ถัดมาตั้งค่าการแสดงผลครับ การแสดงผลมีการย่อขยายได้นะครับ สามารถที่จะปรับย่อขยายย่อนะครับ ขยายสุดเลย อันนี้สุดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ ถัดมาโหมดการฉายภาพ กลับหัวแล้วก็กลับพื้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาคางหมูครับ คางหมูโอเคอยู่แล้วอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ความสว่างและสี โอ้โห เยี่ยมเลย สามารถปรับความสว่างได้ตอนนี้อยู่ที่ครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับ คุณสามารถปรับความสว่างได้ ผมจะเร่งความสว่างนะ สว่างมากขึ้น มากขึ้น อันนี้คือสว่างมากขึ้นนิดหน่อย เป็นการปรับสีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การปรับแสงนะ เข้าใจว่าแสงยังเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นภาพที่ขาวขึ้นนั่นเองนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ ผมก็จะปรับเท่าเดิมเป็น ห้าสิบ นะครับ เรื่องโทนสีอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับได้ ถือว่าทำมาเผื่อ เผื่อความจำเป็นในการปรับโทนนะครับ ถัดมาจอภาพ จอภาพ ผมไม่แน่ใจว่าจอภาพอันนี้คืออะไร เป็นการเข้าสู่โหมด Standby นะครับ เป็นการรักษาจอ ตอนนี้เป็น never อยู่นะครับ สามารถที่จะ ห้า นาทีปิดจอก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ผมปิดฟังก์ชันนี้ไปเลยไม่เป็นไรก็ฉายไว้ตลอดแบบนี้แหละ เรื่องของการตั้งค่าการแสดงผลก็มีเท่านี้ ถัดมาเรื่องการตั้งค่าเสียงครับ เสียงตอนนี้เป็นเสียงดังสุดนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเวลา เวลาเลือกเขตเวลาปกติเลือกเวลาก็ จะเลือกเป็น แบงคอกประเทศไทยนะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ กรุงเทพครับ เจอแล้ว โอเค แล้วก็เลือกแบบ สิบสอง ชั่วโมงครับ วันที่ ถูกแล้วนะครับ อัตโนมัติ แล้วก็ตั้งเวลาอื่นๆ ถูกต้องแล้ว โอเคนะครับ เกี่ยวกับเราเป็นข้อมูลของเขา ข้อมูลของตัวเครื่องนะครับ มาดูกันเป็น รุ่น Gimbal ไฟว์ mini Android สิบเอ็ด นะครับ ผมอัปเดตล่าสุดแล้ว ตัวนี้จะมีพื้นที่ในการเก็บอยู่ที่ แปด กิกนะครับ แล้วก็ว่างอยู่ สี่จุดสี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่ง กิก ว่างอยู่ สามร้อยแปดสิบสี่ เมกนะครับ ข้อมูลของเขาก็ตามนี้ ถือว่ามีพื้นที่เหลือนะ แรม หนึ่ง กิก ก็ถือว่าโอเค เทียบเท่ากับระดับทั่วๆไป สเปคสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็รอมก็ถือว่าเหลือเยอะ เพิ่มระดับภายใน เข้าใจว่าสามารถที่จะอัปเกรด ถัดมาเพิ่มระดับภายในเข้าใจว่าเอา ยู เอส บี มาติดตั้งแอปเพิ่มนะครับ เพิ่มเติมทางออนไลน์น่าจะเป็นการ อัปเดต ผ่านออนไลน์ ผมอัปเดตไปล่าสุดแล้วนะครับ ก็โอเคการใช้งานทั่วๆไป ก็โอเคการตั้งค่ามีเท่านี้นะครับ เมนูการตั้งค่า ถัดมาเป็น Netflix YouTube App Store นะครับ App Store เข้าใจว่าต้องล็อกอิน Android ก่อนนะ เข้าถึงแอปได้เยอะมาก เท่าที่ดูคือมี YouTube มี Disney มี Netflix นะครับ มี Google Chrome แล้วก็มาดูแอปของฉันครับ มีแอปอะไรบ้างที่ติดตั้งมาแล้ว เครื่องคิดเลข แฟ้ม เพลง App Store Miracast Mirror จากมือถือ แล้วก็มี Play Store มี Screencast นะครับ ตัว Play Store ก็เข้าใจว่าต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนจึงจะดาวน์โหลดแอปได้นะครับ ผมลองติดตั้ง Apple ที วี เพิ่มนะครับ จะดูว่าสามารถใช้งานบนเครื่องนี้ได้หรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่าสามารถใช้งานได้ แต่คุณก็ต้องเชื่อม เข้ากับ Apple Account ของคุณก่อนนะครับ สามารถเปิด Apple ที วี ได้
Macro data refinement.
เสียงดีนะครับ
Welcome back. A new quarter.
เสียงใช้ได้เลย
For all of
ลองเปิดวิดีโอความคมชัดสูงครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอ สี่ เค นะครับ ถือว่าค่อนข้างชัดแล้วก็สีสวยนะ เรื่องความรวดเร็วก็สวย ให้รายละเอียดได้ดีครับ ส่วนเรื่องความกระตุกยังไม่เจอนะ จากการเล่น YouTube มาทดสอบมายังไม่เจอว่าเครื่องนี้กระตุกเพราะว่าโหลดวิดีโอไม่ทันนะครับ ผมจะลองเข้าเว็บจาก Google นะครับ ตัวนี้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ผมเพิ่งติดตั้งใหม่ ดู Snow White นะครับ เขาจะพยายามเล่นเต็มจอนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเว็บนะ บางเว็บก็เล่นได้ บางเว็บก็เล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็นการเล่นหนัง Snow White ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ XGODY มีเว็บเบราว์เซอร์ให้โหลดใช้ด้วย ผมโหลดเว็บเบราว์เซอร์มาแล้วก็สามารถที่จะเล่นหนังผ่านเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ได้นะครับ สังเกตดูจะมีโลโก้ของช่องหนังอยู่ทางซ้ายล่างนะ ผมจะลองเลื่อนเมาส์ให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า โอเค เขาก็จะโหลดแต่ไม่แน่ใจว่าจะโหลดผ่านหรือเปล่า ตัวนี้เป็นหนังซูมนะครับ จะขี้เลหน่อย โปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถจับคู่เมาส์บลูทูธได้นะครับ คุณจะสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นแบบนี้ สามารถที่จะออกย้อนกลับโดยคลิกขวานะครับ ก็คลิกขวาก็จะเป็นการถอยกลับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการเลือกโหมดครับ สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าโอเคดี ผมเชื่อมต่อเมาส์บลูทูธแล้วก็สามารถควบคุมได้ปกตินะครับ อ่า นี่นะ สามารถใช้เมาส์ควบคุมเนี่ยมันเยี่ยมเลยนะครับ กด scroll แบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อลำโพง Tribit Stormbox โฟร์ ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะทำให้เสียงเพราะขึ้นนะครับ แล้วจะทดสอบด้วยการเล่นหนังอีกทีนึงนะครับ ลองเชื่อมต่อใช้งานผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ผมจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะ ตอนนี้ก็จะให้จอคอมออกโปรเจคเตอร์นะครับ หลังจากที่เสียบเข้าไปแล้วก็เขาจะมีกระพริบที่คอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ ดูว่าโปรเจคเตอร์จะ auto หรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่ายังไม่ auto นะครับ ก็จำเป็นจะต้องเลือก เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ ผมจะกดโอเคเลือก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับโอเค มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างโอเค คมชัดดีนะครับ เลือกผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เอาหน้าจอคอมพิวเตอร์มาโชว์นะครับ ที่เห็นจะเป็นร้านค้าขายฉากโปรเจคเตอร์นะครับ ที่ผมใช้อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ หลังจากใส่ ยู เอส บี ไปแล้วนะครับ ก็กดที่แฟ้ม เป็นโฟลเดอร์วิดีโอที่ผมเซฟไว้มาดูที่บ้านนะครับ กดเล่นได้เลย
แต่ถ้าอยากจะเป็นนางเอกสายหวานนะคะนี่
ก็ชัดดีครับ
ติดแค่นี้
วิดีโอตัวนี้เป็น Full เอช
ก็พอแล้วค่ะ
ดีนะครับ
แบบนี้
ชัดแจ๋วเลย
ค่ะเป็นค่ะคอนซีลเลอร์ค่ะ เราทาไปที่ขอบปากของเรานะคะ
ค่อนข้างทำงานได้เร็วนะครับ
แล้วใช้นิ้วของเรา blend กบขอบปากจริงของเรา
ถือว่าทำงานได้เร็วครับ กับการเล่นมัลติมีเดีย ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตที่ต้องโหลดนะครับ จะทำงานได้ค่อนข้างเร็วมากสำหรับวิธีการแชร์หน้าจอจากมือถือขึ้นมายังโปรเจคเตอร์ XGODY นะครับก็สามารถที่จะทำได้ไม่ยากเข้ามาที่แอปของฉันเพื่อเปิดรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นการรับ screen mirror ให้คุณเปิดมือถือขึ้นมานะครับ แบบนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมาเพื่อที่จะเอาเมนูขึ้นมานะครับ จะเห็นภาพหน้าจอตรงนี้เป็นการ share screen นะครับ รอสักพักหนึ่งให้เขาค้นหาเขาจะเจอว่า มีชื่อโปรเจคเตอร์ที่รอรับการ share screen อยู่ก็กดเลยครับ เชื่อมต่อนะครับ แบบนี้สังเกตดูเขาก็จะมีขึ้นมาให้บนนู้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องกดตอบรับนะครับ ยอมรับเพื่อรับการ share screen ยอมรับนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เขากำลังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับอ่าโอเค
รายการ
ตอนนี้เป็นการ share screen จากมือถือขึ้นมา สังเกตดูหน้าจอจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เป็นโหมดวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยโอเคมากๆนะครับ
ของรายการอื่นๆแต่ว่าของการอุตสาหกรรม
สังเกตดูตอนนี้นะครับ
เราให้ความสนใจในประเด็นสอง
ภาพ ในนี้
ก็คือการ
กับในนี้
ใช้
จะเป็นภาพที่เฟรมใกล้เคียงกันนะครับเป็นการ share screen ขึ้นมาเลย
ก่อสร้างที่ อาจจะได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วไม่ได้ตรารับรองเราก็ตาม
อาจจะมีหน่วงนิดหน่อยประมาณครึ่งวินาทีนะครับ
นะครับทำให้ในการก่อสร้างนั้นเป็นสาเหตุสำคัญหนึ่งที่ทำให้เกิด การอันตรายของของอาคาร
สามารถที่จะ share screen ขึ้นได้อ่านี่นะครับ
นะครับก็เลยขออนุญาตได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
มีการพลิกกลับไปกลับมานิดหน่อยตัวนี้เร็วดี
มาชี้แจงนะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยก็คงทราบอยู่แล้วว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วก็
เสียงกับภาพตรงกันนะครับแต่จะมีหน่วงต่างจากมือถือนิดหน่อย
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่าน เอกชัยทองคำพร้อมด้วยคณะเนี่ยท่านก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับท่านลงไปด้วยตัวเองแล้วก็มีการ
สังเกตดูที่ปากของคนพูดนะครับกับเสียง
ตัวอย่างและพบเห็น แล้วก็ได้ทราบว่าได้ทราบว่า
โปรเจคเตอร์ทำงานได้เร็วนะครับ
ได้มี ผลการ ตรวจสอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า เป็น เป็นผ่านเกณฑ์มาตรฐานเดี๋ยวผมคงจะต้องให้
ตอนนี้ก็ตัดการเชื่อมต่อแล้วครับ
ทางสอเนี่ยได้ชี้แจง
เสียงออกจากมือถือแทนแล้วนะครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องต่อมาก็จะได้ถามว่าทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ได้ให้ใบอนุญาตในการ
ก็ออกมาที่เมนูแรกนะครับ ตอนนี้ผมใส่รหัส Netflix ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบ Netflix นะครับ อ่า สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะ เดี๋ยวลอง ดูหนังสักเรื่องนะครับ มี Master Chef เป็น New Episode ก็มีนะครับ โอเค
เอ๊ะจารึก
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ย่างกุ้งครับ
ออเดอร์ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวอุ่นในเตาอบครับผม
กดเลือกเป็นเต็มจอก็จะดูเหมือนดู Netflix ตามปกติเลยครับ คล้ายกับดูในทีวีเลยครับ แยกไม่ออกเลย ภาพก็ชัดดีนะครับ เป็นจอใหญ่มากๆ
สัปดาห์ที่หกแล้วเดินทางกันมาไกลมาก การมาแข่งทำให้เราแข็งแกร่งพร้อมขึ้นกว่าวันแรกๆแน่นอนครับ
ดูตรงนี้ก็ต้องปิดไฟนิดนึง
มีผ้าสีส้มๆครอบคลุมอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
วันนี้เราจะเจออะไร
โดยรวมก็ถือว่าดีเยี่ยมครับ ในมุมผมรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคา ราคาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ XGODY ตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลย โปรเจคเตอร์มาเป็นเซตแบบนี้นะครับ มีขาตั้ง มีตัวเครื่องสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สายไฟนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคมากๆ ขนาดเล็กกว่ามือผมอีกนะครับ เหมาะสำหรับพกพาแต่ว่าคุณต้องหาถุงใส่เพิ่มเอง การใช้งานก็ครบถ้วนครับ เครื่องไม่ค่อยร้อน ลมจะออกด้านหลังนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ผมเสียบ ยู เอส บี ไปก็สามารถเล่นวิดีโอได้ครบนะครับ เล่นง่าย share screen ก็ได้ มีฟังก์ชันในการโหลดโปรแกรมเข้า Google สามารถดูหนังผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ โอเคมากๆกับฟังก์ชันนี้ดู Netflix ได้ แล้วก็สามารถที่จะ share screen ได้ครับ ครบเลยสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวโปรเจคเตอร์ทางเลือกนะครับ ที่ทำงานได้ดีออกมาตอบโจทย์ครบทุกฟังก์ชันเท่าที่ผมอยากได้นะครับ ตามที่รีวิวไปก็เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดที่ต้องการโปรเจคเตอร์อยู่ก็ตัวนี้เลยครับ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เยี่ยมเลยกับ XGODY ท่านใดที่มีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ